สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดกำลังดูคลิปวิดีโออยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับในครั้งนี้นะครับอันมีตัวรถกระบะแคปเข้าใหม่คันหนึ่งซึ่งมันเป็นที่ต้องการของหลาย ๆ ท่านแน่นอนที่มีหัวใจพัน X นะฮะหรือพี่ๆผู้ชายทุกท่านที่เป็นคนพัน X ลองมาดูเจ้าคันนี้นะฮะ X ทุกจุดแน่นอน ขอแนะนำให้รู้จักกับเจ้า X Series นะครับ 1.9 ปี 2022 โอ้โห ตัวนี้สวยนะ เราเคยเห็นกันไปแล้วก่อนหน้านี้ นั่นคือจะเป็นตัวหน้า 20 21 แต่ตัวนี้ปี 22 ครับ นั่นถ้าเกิดพูดในอีกความหมายหนึ่งนี่คือตัวรุ่นปัจจุบันล่าสุดแล้วนะฮะ ตัวนี้สีขาวเดิมจากโรงงานนะครับลองสังเกตดูว่าในการคาดกลางสติกเกอร์หน้าฝากระโปรงเป็นยังไง หรือรายละเอียดสำหรับตัวปี 2022 ด้านหน้ามีอะไรเพิ่มเติมไหมนะฮะ มันจะมีการเพิ่มในเรื่องของตัวสีแดงกระจังหน้า 2 ชั้นด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นดำเงาและก็จะมีเป็นตัวสีแดงโลโก้อีซูซุเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับพี่ๆครับ มันจะเอาตัว LDA มาทำเป็น X Series แคปตัวเตี้ย ลักษณะน่าจะเป็นแบบนี้เลย นั่นคือหมายความว่าตัดหมอกยังไม่ใช่เป็นตัวหลอดแบบ LED เป็นตัวฮาโลเจนแบบธรรมดานะฮะ อันนี้คือความแตกต่างนะครับ ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรามองในเรื่องตัวเกรดรุ่นย่อย มันจะอยู่ในระดับประมาณไหน เป็นตัว Z ไหมหรือว่าเป็นตัว LDA ไหมแต่ถ้าเกิดพอมาเป็น X Series แท้เนี่ยมันจะเป็นตัว LDA นะครับ มันจะกลับกันแบบนี้เหมือนกับ ของ Toyota ใกล้เคียงกัน เพราะว่าเขาจะเล่นไปในเรื่องของตัวรองท็อปมาทำเป็น TRD หรือมาทำเป็นตัว part ด้านนอกแบบไหนก็ตามแต่ มันก็จะเป็นในลักษณะแนวเดียวกันกับ Isuzu นะฮะ คราวนี้เรามาดูตัวเครื่องยนต์บ้างครับ คันนี้ไม่เดิมอย่างเดียวก็คือจะเป็นตัวท่อนะฮะ รถไม่มีการไล่ข้าง ไม่มีการ remap ไม่มีการอุด EGR นะครับ ABS มีมาให้เหมือนเดิมสำหรับตัวนี้ถือว่าสำคัญสำหรับตัวรถปีใหม่ๆ หรือว่ารถในปัจจุบันตอนนี้ ส่วนในรหัสเครื่องเนี่ยจะเป็น RZ4E นะฮะ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร กับเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะฮะ บอดี้สวยนะครับ คานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวา น็อตใต้ฝากระโปรง อาจจะมีฝนตกหน่อยสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา วันนี้ทำคลิปเป็นวันที่ 30 มิถุนายนพอดีนะฮะ อาจจะมีปงมีเปื้อนบ้าง แต่เดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อันก็จะมีการล้างให้กับพี่ๆก่อนส่งมอบอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่เราต้องทำให้กับลูกค้า ไม่ใช่ว่าเราไม่สามารถทำได้ เราสามารถทำได้แบบ 100% เต็มนะฮะนี่คือสำหรับตัวด้านหน้านะครับมันก็จะเหมือนแคปทั่วไปแต่สิ่งหนึ่งเนี่ย ที่มันสามารถเรียกความสนใจจากท่านอื่นได้ นั่นคือคำว่า X Series นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเอาแคปธรรมดาไปทำชุดแต่งเป็นแบบ X Series สามารถทำได้ไหมทำได้นะครับมันก็คือจะเป็นตัวสเกิร์ตรอบคันนะฮะแต่ตัวสเกิร์ตเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถไม่ได้มีการตัดด้วยสีแดง เพื่อว่าเน้นในเรื่องตัวความ clean อันว่าน่าจะประมาณนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างสมมุติ รถสีขาวตัดด้วยแดงดำอะไรอย่างพวกนี้มันก็จะอยู่ในส่วนของตัวกระจังหน้าอย่างเดียวเป็นแบบนั้นนะฮะสีด้านข้างเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันมีการจัดทรงเล็กน้อยแต่ไม่ได้ต่ำเกินไปแล้วก็สำหรับตัวยางเนี่ยคือจะเป็นตัวยางแก้มหนาด้วยนะฮะ fitment มันเลยดูค่อนข้างที่จะเตี้ยเอาประมาณนี้กำลังสวยเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเป็นตัวธรรมดามันไม่ได้มีเป็นตัวสเกิร์ตรอบคันมันอาจจะดูสูงแต่พอเป็น X Series ปุ๊บมีสเกิร์ตรอบคันและใส่หรือว่าจัดทรงประมาณนี้อันนี้ถือว่า fitment กำลังสวยนะกำลังดีเลยนะครับแล้วก็โลโก้ตัว X นะฮะถ้าเกิดอย่างปกติมันจะเป็นเขียนคำว่า Spec Cab ถูกต้องใช่ไหมครับแต่ตัวนี้คือเอา Spec Cab ออกปุ๊บเอาเป็นโลโก้ตัว X สำหรับโฉมใหม่ใส่มาตรงแก้มด้านข้างคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านในกันบ้างสิ่งหนึ่งสำหรับ X Series ที่อ่านรู้สึกว่าเสียดายนั่นคือตัวเบาะนะฮะเพราะว่าสำหรับแคปตัวเตี้ยเนี่ยคือมันยังเป็นเบาะผ้า ถ้าเกิดเอาจริงๆเนี่ยทำมาเป็นเบาะหนังเหมือนกับตัวสูงไปเลยอันนี้ถือว่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับแต่เราก็ต้องมองในอีกแบบหนึ่ง เบาะผ้าในปัจจุบันเนี่ย คือมันก็ค่อนข้างที่จะระบายความร้อนแล้วก็ไม่ได้ร้อนอะไรมาก อีกอย่างหนึ่งคือลวดลายของตัวผ้าถูกต้องใช่ไหมฮะสวยงามใส่กับตัวรถอะไรพวกนี้อันนี้ก็คือจะเป็นคอนเซปต์ในแต่ละแบรนด์นั้นๆก็ว่ากันไปส่วนเครื่องเล่นเนี่ยจะเป็นจอ touch screen มี Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธนะฮะตัวเพดานด้านในก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ คอนโซลหน้าจะมีเป็นการขีดเส้นแดงและก็ไล่โทนเฉดสีแล้วก็มีเป็นตัวโลโก้ตัว X ถามว่าตัวเบาะมีไหมมีเหมือนเดิมก็อยู่ในลักษณะฝั่งทางด้านพนักพิงศีรษะพวงมาลัย multifunction กล้องมองหลังมีมาให้นะฮะซอกด้านในข้างประตูนะครับน็อตไม่มีรอยขยับเลยแม้แต่ตัวเดียวฟิล์มติดแล้วคิ้วกันศาสตร์มีแล้วนะฮะส่วนล้อหลังเนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว10ครึ่งยางก็จะเป็นไซส์เดียวกับตัวล้อหน้าไอ้เรื่องตัวล้อแม็กเนี่ยพี่ๆกังวลใจกันไหม อันนี้ถามกันแบบตรงๆเลยกังวลใจกันบ้างไหมสำหรับตัวเรื่องล้อแม็ก แต่ถ้าเกิดไม่สามารถที่จะตอบได้ อันก็จะตอบให้ก่อนเลยว่าไม่ต้องกังวลใจ เราใส่เป็นตัวเวลดีเซนติไว้แบบนี้แต่อย่างสมมุติ มีพี่ท่านใดท่านหนึ่งที่อยากจะเปลี่ยนเป็นตัวลายอื่น หรือคิดว่า X Series สีขาวคันนี้ใส่กับตัวลายอื่นเหมาะอาทิอย่างเช่น CE 28 หรือจะเป็น SSR 6 รู 6 ก้านมีเลย ไม่ต้องรอของอะไรทั้งสิ้น เราสามารถเปลี่ยนใส่สำหรับตัวล้อแม็ก4วงแบบนี้ได้ทันทีขึ้นอยู่กับความต้องการนะฮะคราวนี้เรามาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายเนี่ยสติกเกอร์ก็จะคาดกลางฝากระโปรงท้ายนะฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ แล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นตัวไฟตัวท็อป ไฟเบรก LED สเกิร์ตนะฮะด้านท้ายมีการเปลี่ยน ตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนใหญ่มากนะฮะมีใส่เป็นตัวลวดลายคาร์บอน Kevlar แล้วก็มีเป็นตัวช่องนะฮะเหมือนกับช่องลม แต่มันจะเป็นตัวช่องปิดนะฮะสีดำตัดด้วยสีขาวนะครับ ส่วนในเรื่องของแอปพลิเคชันเนี่ย ISUZU ให้ตรงนี้มาถือว่าดี นั่นคือจะมีเป็น Android Auto และก็ Apple CarPlay แต่สำหรับการใช้ระบบปฏิบัติการของ iOS เนี่ยถ้าเกิดเป็น Android Auto มันต้องเสียบสายในการ sync ต่อหรือว่าเชื่อมต่อ แต่ถ้าเกิดเป็น Apple CarPlay ปุ๊บ สามารถต่อได้เลยโดยแบบไร้สาย อันนี้ถือว่าดีนะ เพราะว่ามันจะได้ใช้งานแล้วก็ทำงานได้ง่ายนะครับ สำหรับอย่างรถในปัจจุบันเนี่ยมีแบบนี้มาให้ถือว่ามันจบแล้ว เพราะว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานทั้งในตัวเมืองนอกตัวเมือง และก็สำหรับคนทุกๆท่านนะฮะตัวเนี้ยป้ายแดงถามว่าเท่าไหร่ เกือบ 800,000 นะฮะ สี่ประตูราคามันจะสูงกว่านี้ ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดยังเป็นแคปเนี่ยมันก็อยู่ประมาณเกือบ 800,000 กว่า สำหรับปี 22 นะ X Series ตัวโฉมใหม่แบบนี้ ซึ่งมันไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนราคาจากตัว 20 21 เยอะ เพราะว่าปีมันไล่เลี่ยการปรับเปลี่ยนแค่ในเรื่องของตัวกระจังหน้า รุ่นย่อย LDA เหมือนเดิม แต่คราวนี้ฮะสิ่งที่หลายคนอยากฟังก็คือ เราจะขายเท่าไหร่สำหรับตัว X Series คันนี้ ราคาตั้งขายไว้อยู่ที่ 629,000 บาทครับ เน้นย้ำนะฮะพี่ๆทุกท่านครับ 629,000 บาทสำหรับ X Series Cab ตัวคันนี้ปี 22 เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างถามเพิ่มเติมขึ้นมาว่า warranty ศูนย์เหลือไหม เหลืออยู่แล้ว warranty ร้านก็มีให้ อยากได้ตารางเหมือนการทำในศูนย์เหมือนเดิมทำให้ได้เลย ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น อันนี้เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์ได้ ส่วนเรื่องตัวการจัดไฟแนนซ์นะครับ สมมุติว่าอยู่ต่างจังหวัดแต่ไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้าน เราก็จะมีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านให้ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยทั้งสิ้น แม้แต่บาทเดียว เพราะนั้นนี่ถือว่าเป็นอีกคันที่น่าสนใจ น่าจับตามอง และเชื่ออย่างสะดุดใจได้เลยว่า พี่ๆอีกหลายๆท่านต้องการเป็นเจ้าของตัว X Series แบบนี้อยู่ ไม่ว่าจะจองในมิถุนายนหรือว่าจะไปเริ่มใหม่ในกรกฎาคมเดือนหน้าได้หมดครับแต่พี่ๆต้องรู้อย่างว่ารถมีเข้ามาแล้วเพราะนั้นรีบจองกันเข้ามาดูคลิปอ่านมาจอง 300 ในสำหรับ X Series คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยฝากพี่ๆทุกท่านไว้ด้วยนะฮะและเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่เดี๋ยวเรามาลองติดตามดูกันอีกทีหนึ่งคลิปนี้อ่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ